ไปเรื่องของประชันเงาเสียงก่อน
เงาเสียงโอ้วันนี้
วันนี้เป็นนักร้องสาวน่ารัก
สวยสวยแล้วก็
โกอินเตอร์
ใช่ไปต่างประเทศกันแล้ว
ไปเต้นระบำแขกกันมาแล้ว
แสดงภาพยนตร์เลยแหละของอินเดียใช่ไหมล่ะบอลลีวูด
บอลลีวูดบอลลีวูด
ผมจำ
พี่ลุกแล้วกลับมานะ หน้าหุ่นอะไรเริ่มเป็นแขกแล้ว
ทำไมอะ
เอามันจะต้อง
เฮ้ย
บ้าๆหน่อย
ไม่บับอะ
แต่ก่อนตัวเล็กไง
ตอนนั้นยังเด็ก
จริงเหรอ ผมเจอเนี่ยเด็ก
ตอนนี้เขาขยาย
อ๋อ
โตขึ้นแนะนำเลย
วันนี้มาเป็นเงาต้นแบบเงาเสียงของเราพบกับคุณแอนมิตรชัยครับ
ใช่ เชิญครับ
สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่ดู หน้าหยิก
โอ้ยังไม่ลืมลิเกเนาะ
สวัสดีพี่กิ๊กหน้าใส
ค่ะ จ้า
พี่ทั้งสองน้องยกให้ พิธีกรหนึ่งใน สยาม ฝากชื่อแอนนะแฟนจ๋า เพลงสุดรักสุดบูชาฝากตาม
เดี๋ยวจะหาว่าลืมลิเกแล้วยังร้องได้เสียงใสเจ้ยเจ้าพี่อยากจะถามน้องคำเดียวชุดแดนเซอร์ซื้อที่ไหนชุดแดนเซอร์ซื้อที่ไหนคะ
เตรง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  ไม่ใช่ว่าบอลลีวูดอย่างเดียว
ชอบค่ะชอบมาก
พี่กิ๊กไม่ดูอะไรเลยดูแต่แดนเซอร์อะ
ของแขนของแขนสิคะ
ไม่มีเถียงไม่มีเถียง
ระดับพี่ ระดับพี่ต้องดูขนาดนั้นนะคะ
ไม่มีเถียง
เอ้ยนึกว่าไอ้น้องเขาลืมชุดข้างนอกเมื่อวะ เฮ้ยแต่เต้นเก่งนะที่เต้นเก่งอันแรกอะไรหงฟ้า
สุดรักสุดบูช
สุดรักสุด
สุรักสุบูชา
า
บูชาน้องออกมาร้องพี่ชอบแดนเซอร์ชาย
รีวิว เอาไม่ชอบแดนเซอร์หญิงเหรอ
พี่ เขาเป็น contemp
อ๋อเหรอ
เขาเรียก contemp
แดนเซอร์หญิงไม่เท่าไหร่ผมชอบแดนเซอร์ชายกิน ว้ายโอ้
ลีลายิ่งกว่า
ลีลาเขาใช้ได้โอ้แต่ตะคริวกินตะคริวกิน
ไม่ซักกางเกงไง
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยดู
อะไรตะคริวกินจริงเหรอ
เคยไหมตะคริวกิน
จริงเหรอเนี่ย
จริง
ไม่ได้เจอพี่กิ๊กนาน
นานมาก
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> มันทำคือไงคือไงคือไง
ได้ไงอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ยังไม่มีสาระยังไงก็ไม่มีสาระเหมือนเดิม
เนี่ยแอนไปพูดอย่างเงี้ยเป็นคนที่อ่านเกมออก
ไม่พี่ก็เจอเขาตั้งแต่
เด็กๆเลย
เด็กเด็กน้อยมากับพี่นะเอชยา
ผมถึงบอกว่าแต่ก่อนตัวเล็กไงแต่พี่ยังเล็กเหมือนเดิม
ก็เด็กน้อยก็ไม่ได้เล็กอะไรนะแต่ว่าเอก็แค่ตัวแค่นี้
พี่เอดีแต่พูดว่าปีหน้าจะโตแล้ว
ปีหน้าจะโตพูดมา 10 กว่าปีแล้ว
ก็ไม่โตใช่
แต่ว่าไม่ทันได้โตสักที แม่ยกให้มาลัยเยอะไป เดี๋ยวก้มไม่ถึง พี่เอ
สำเนียงได้
พี่เอ พี่เอของหนูนะอันนี้อะไรคือสุดรักสุดบูชา
ไอลาละ
เป็นเพลงใหม่ค่ะที่คุณพ่อแต่ง
เป็นเพลงไหนเนาะ อ๋อ
แล้วก็เป็นเพลงที่กลับมาเอาใจแฟนๆเพลงแล้วก็แฟนๆเรียกร้องอยากจะฟังแอนร้องเพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่งบ้าง
ก็เลยคิดว่ากลับมาร้องเพลงให้แฟนๆได้ชื่นใจกันบ้าง
เมื่อกี้เพลงเต้น
ลาลาโบโอบา
ใช่ค่ะ ลาลาโอบะ
ลาลาโอบะนี่มันคืออะไร
ภาษาอะไรอ่ะ
ลาลาโอบะโอบะคือชื่อผู้ชายญี่ปุ่น
ลาลาโอบะ อ๋
ที่เจ้า
อ๋อฉันลาละโอ
อ
ใช
บะ
่
ลาละ
ลาละลาละคือฉัน
ลาลา
ไม่ไหวแล้วเจ้าชู้เหลือเกินลาละนะโอบะ
ลาลาโอบะ
แกร้องซะยังกับเพลงแขก ลาละโอบะลาละโอบะลาลาละโอบะ
เอาเขามาผสมกันผสมภาษากันเนาะ
พี่ก็คนร้องเป็นแขก
อ๋อ
อ๋อ
ลีลาเหมือนแบบบอลลีวูดไง
ใช่ไหม
เต้น
ใช่
แล้วยังทำอยู่ป่ะคะหนูยังทำหนังที่อินเดียอยู่ป่ะคะ
ก็เพลงลูกทุ่งที่จะออกเนี่ยก็จะออกพร้อมเพลงอินเตอร์ของแอนด้วยค่ะ
เป็นภาษาอะไร
ในเพลง Dance Like We Are Crazy เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเนาะอ๋อโอเคติดตามผลงานเลยแล้วกันนะของน้องแอนมิตรชัยนะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
มีหลายแบบให้เลือกชม
เชิญ ใช่เชิญ
แล้วแต่ชอบ
ประจำที่ก่อนครับคุณแอนครับเชิญครับด้าน
ได้ค่ะ
เป็นต้นเสียงให้กับเรา
นู้นครับ
ตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่แรกของน้องแอนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องปุยและน้องฝน
นี่ครับ
ค่ะ
อาจจะคุยมากไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นะครับ เพราะต้องรีบครับเดี๋ยวน้องเป็นลม
เขาก็ดูสดใสดีไม่มีอะไรนี่พี่
ทางด้านนี้ไม่สดใสเท่าไหร่ครับ
ทำไมอะครับ
ชุดรัดไปนิดหนึ่ง
สดใสค่ะ
สดใสนะลูกสดใสนะน้องปุยทำอะไรที่ไหนคะตอนนี้
สดใสค่ะ ตอนนี้มีอาชีพเป็นนางเอกลิเกค่ะ
นี
อ๋อเข้าทางเข้าทาง
่เส้นทางหนูเลยเป็นนางเอกลิเกค่ะ
นางเอกลิเก
ใช่ค่ะ
คณะอะไรคะ
อยู่คณะเทพบุตรสุธิรักษ์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคุ้นๆเลย
คณะบุตรสุดที่รัก
รู้จักกันดีค่ะ
รู้จัก
ลิเก
รู้จักกันดี
กันดีนะคะ
ลิเกอยุธยาค่ะ
เดี๋ยว เฮ้รู้จักเขาบ้างไหมเนี่ยรู้จักเขาไหม
แล้วหนูเป็นนางเอกเลยเปล่า
ใช่ค่ะ
นางเอกชื่อนางเอกบอกหน่อยพี่แอนเป็นขวัญใจเรายังไง
พี่แอนนะคะก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการต่อสู้ชีวิตเพราะว่าหนูเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็
ค่ะ เหรอ เหรอ
มีปู่สอนลิเกมาตั้งแต่8 ขวบเลยค่ะแล้วพอปู่เสียชีวิตไปหนูก็
นี่ ค่ะ
ใช้อาชีพลิเกเนี่ยค่ะหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดเลย
เหรอนี่อ่ะตบมือหน่อยเดี๋ยวยุทธยา
ไม่หมายถึงว่า
สู้ชีวิตนะ
เลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่10 ขวบค่ะ
10 ขวบเลย10 ขวบเลย
10 ขวบปู่เสีย 10 ขวบเราก็ทำงานหาเลี้ยงตัวเองส่งตัวเอง
อ๋อ
ใช่ค่ะเลี้ยงย่าเลี้ยง
เรียนเลย
อยู่กับคุณปู่อย่างเงี้ยเหรอโอ้
น้อง ใช่ค่ะ
เออดีนะเด็กกตัญญู
อ๋อ
มา อะไรหนูพอพี่ทำตัวไม่ดีหนูก็ว่าพอพี่ทำตัวมีเมตตาหนูก็ว่าพี่ เนี่ยพี่โดนทุกที่ทั้งร่องเลย
พี่ถามเด็กมันก่อนไหมว่ามันจะมาไหม
ถามแล้วใครจะยอม หมู น้องปุยปีนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ปีนี้อายุ21ค่ะ
21จะเกณฑ์ทหารแล้วสิจะเกณฑ์ทหารแล้วสิโอ้ไม่ใช่
ถ้าเป็นผู้ชายเกณฑ์ไปแล้ว
นี่แล้วเป็นนางเอกลิเกคณะนี้เป็นของใคร
เป็นญาติเราไหมหรือยังไงไหม
เป็นญาติไหมหรือว่าอะไร
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
อ๋อ
บ้านหนูอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ
อยู่ลพบุรีและหนูมาเป็นนางเอกลิเกตั้งแต่อายุกี่ขวบตอนนั้น 10 ขวบอ่ะ
ค่ะ จริงๆเล่นลิเกมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยค่ะแต่ว่าเพิ่งจะมาเป็นนางเอกประจำคณะนี้ค่ะ
โอ้ เมื่อเร็วๆนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
เหมือนกันไหมแอนเล่นตั้งแต่เด็กเหมือนกันนี่
แอนเล่นตั้งแต่5 ขวบค่ะ
5 ขวบ
พอกันเลยแบบเดียวกันเลย
6 ขวบเพราะเป็นนางเอกแล้วยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
นางเอกตอนเด็กไงนางเอกตอนเด็ก
ถามไป
พูดรู้เรื่องแล้ว
เขารู้เรื่องแล้วอ่ะ
6 ขวบพูดรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้วเหรอ
พี่
ไม่ยังไม่พูดร้องลิเกก่อนเลย
เฮ้ยเขาเป็นกันแต่เด็กๆนะคณะนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ
นะมิตรชัยเนี่ย
แบบเดียวกันแบบเดียวกันสไตล์เดียวกัน
แต่หน้าหนูนี่คนละโทนกับพี่แอนเขาเลยนะคะ
เลยค่ะ <laughs> ไม่เหมือนเลย
คนละโทนเลยนะ
<laughs> ไม่สำคัญค่ะใจรักค่ะ
ไม่สับ ใจรักค่ะโอ้ตอบดี
มา เขาเป็นคนอ่อนไหวปุยเข้าใจไหมอย่าทำอะไรพี่เขารู้สึกประทับใจเขาเป็นคนอ่อนไหว
ตอนนี้คุยกับปุยฝนกำลังบอกกับมึงจะทำยังไง
เป็นลิเกเหมือนกันไหมคุณฝน
เป็นนักร้องหมอลำธรรมดา
โอ้
เดี๋ยวน้องนักร้องหมอลำแล้วนี่เขาสายลิเก
ก็อีสาน เขาสายลิเกเราหมอลำ
แล้วไงมันคนละโทนเลยนะคนละโทนเลยนะ
อ๋อหนูร้องทุกแนวค่ะ
ลูกทุ่งก็ได้
ลูกทุ่งหมอลำลิเก
ค่ะ
แต่เขาลูกทุ่งภาคกลางเลยนะ
ด้วยไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้คือผู้หญิงเนี่ยถ้าเสียงสูงก็อย่าเถียงนะอย่าเถียงนะ
เสียงสูงไม่ว่าจุด
คือมันแบบทำไมอ่ะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ทำไมอ่ะ
คนจังหวัดอะไรครับคุณฝน
ตอนนี้อยู่อุบลค่ะแต่เป็นคนศรีสะเกษ
ร้องลูกทุ่ง
น้องหมอลำให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
ลูกหมอลำ
ได้ค่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตีกองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเตอเตอระวังเวินแววมา
พอแล้วพอแล้วใช้ได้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 จริงเป็นนักร้องจริง
เสียงดีเสียงดีเลยล่ะแต่วันนี้ต้องเหมือนนะเสียงดีอย่างเดียวไม่พอต้องเสียงเหมือนแอน
มีใครบอกหนูไหมว่าหนูร้องเสียงเหมือนแอน
ก็มีค่ะ
รู้จักกันไหมคนนั้นหรือว่ายังไง
จ้างมาค่ะ
สนิทกันไหมจ้างมาชมเป็นหน้าม้าอ่ะเข้าตู้ไปเลย
เป็นหน้าม้าค่ะ
ระวังนะระวังไอ้ดาวมันก๊อปมุกอยู่ระวัง
เนี่ยไปทักมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหรอก
อย่าขึ้นมานะเอาไว้
สวัสดีครับ โอเคนะดาว
คุณยืนดีๆคุณจะเกาะเข้ามาไม่เดี๋ยวมือเบสโมโหเอาไอ้นั่นฟาดหน้า ไม่มีอะไร
ไม่มือเบสก็กลัวดาวกัดหู มือเบสเนี่ยพี่ดูตัวเอียงมาตัวเอียงหนีเลยอะตัวเอียงแบบดาวจะกัดหูเราไหม
ไอ้เขาไม่ทำอันตรายเขาไม่ทำอันตรายเขามายืนดูเฉยๆ
เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรโอเค โอเคไหมดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีแล้วนี่พอแล้ว
ก็พี่อยากจะสวัสดี
จะดูอะไรเขานักหนาเนี่ยเขามาร้องเพลง น่ารักอ๋อคนไหนคนไหน
คนไหนคนไหนน่ารักคนไหน
สีคนนี้เดี๋ยวคนนี้
คู่ต่อไป
คู่ต่อไป
ไอ้นี่ เนี่ยมันไม่เคยคู่
ยังไม่มีใครเห็น
เขายังไม่ได้ออกมาเลย
คู่ต่อไปว่าอะไร
ผมชอบดูลิเกตอนเด็กๆครับผม
ไม่ใช่เขาไม่ได้มาเล่นลิเกเขามาประกวดร้องเป็นเงาเสียงแอนมิชัยคุณรู้จักแอนมิชัยเปล่า
อืม
นี่อะไร
ผมเคยขึ้นเวทีลิเกครับ
เอาเรื่องร้องลิเกนี้ร้องเป็นเสียงชายามิชัยก็ได้ รู้จักใช่ไหม
รู้ครับเขาเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกับเอ
แต่เขาไม่ได้มีแค่สองคนนะครับ
มีใครอีก
ญาติพี่น้องเขาตั้งเยอะแยะญาติพี่น้องเขาตั้งเยอะแยะ
พี่ เชื่อผมยอมไปเถอะยอมมันไปเถอะ
พี่อยากจะบอกว่าพี่ไม่เคยชนะมันเลยพี่ไม่เคยชนะมันเลย
ก็จริงของเขาว่าหลับมีญาติตั้งเยอะ
มีความในใจของพี่
เออ
เอาที่ร้องลิเกดิ
เอาร้องลิเกให้เราฟังหน่อย
นิดนึงค่ะนิดนึง
เจอกับแอนเลยเจอกับแอนเลย
แอนร้องเลย
ครับ
หยุดนะไอ้โจรใจสาม นี่จะตามฉันมาทำไม
บ้านผมไม่อยู่เอกมัย
เขา
เขาแกเป็นโจร
ถามว่า ตามเขามาทำไม
โอ้ย
เขาไม่ได้ถามว่าบ้านอยู่ไหนอ่ะโว้ย
ไอ้
คือจะบอกว่าแถวเอกมัยไม่ค่อยมีไม่มีโจร
คือเขายังไม่ได้ตอบคำถามหนูเขาบอกก่อนว่าเขาบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่เอกมัยแล้วอะไร
ชอบกินลำไยเฮียอกล่อง
มะม่วง
พันใหม่มั้งพันใหม่
คือเขาขายในรถเข็นที่เดียวกันครับ
อ๋อ รถผลไม้
ลำไยกับอกล่องผสมกัน
อ๋อ
ครับ
พี่อยู่รถเดียวกันพี่ไม่
ผสมกันโอเค ฉันชอบกินลำไยอกล่องอ่ะ ไอ้ตรงนี้อะไรวะ
มาถึง
คือร้องเขาจะมีเอื้อนครับ
อ๋อมีเอื้อน
เมื่อกี้พี่กิ๊กขัดเอื้อนผมครับขัดเอื้อนผมครับ
อ๋อ ขอโทษทีครับ
พี่กิ๊กอย่าขัดเอื้อนเขาดิ
เนี่ย ลืมไป
นี่ไง
ไม่ตอบผมเหรอ
ไม่ตอบนี่ไง
เอาอกล่องแล้วน้องแอนตอบ
ออกไปจากที่นี่ ทุกคนเขากลัวแกมาก
อยากจะบอกอีกทีนะคนดี ใช่ ใช่ ใช่
เฮ้ยชอบว่ะเฮ้ยชอบว่ะเพราะ
เธอจะบอกแค่ว่าใช่
พอ เราอย่าไปสนใจเขาเราอย่าไปสนใจเขา โอเควันนี้เงาเสียง
เพลงที่คนเคยเอามาประกวดด้วยนะเพลงนี้
เพลงเพราะเลยหงฟ้าเนี่ยหงฟ้า
เพลงเพราะฮะฟังตัวอย่างจากน้องแอนนะเพลงหงฟ้าค่ะ
ได้ค่ะ
มันต้องเอื้อนแบบลิเกได้อะถึงจะไปถึง
นี่ พี่อยากจะบอกว่าคนที่มาเป็นเงาเสียงเอชัยยานะเหมือนมากๆนะ
หนูได้ดูค่ะพี่เทปนั้น
จริงๆสองพี่น้องนี่นะคือเสียงเขาเป็น
ฮะคล้ายๆกัน
เอกลักษณ์เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ได้นะฝน
ได้นะลูกนะ
ปุยได้นะฝนเชิญทางนี้ค่ะ
พบเลยนะครับ
โอเค
หงฟ้าเชิญ
พี่ผมฟังเป็นคนเดียวกันร้องเลยอ่ะ
เสียงน้องเขาคล้ายกัน
ลำบากเลยอ่ะ
งั้นก็ยกสองอันใช่ไหมคะ
ให้พกแค่เดียวสิ ผมว่าเอาสองคนนี้เข้าตู้เดียวแล้วไอ้ดาวมาตู้หนึ่ง
ได้เลยค่ะ
มาเดี๋ยวดูว่ากรรมการจะเลือกไงมาเอาไมค์มา
โอเค มากรรมการเลือกก่อนนะฮะเสียงดีแหละทั้งคู่แต่ว่ากรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับเลือกที่เป็นเงาเสียงของแอนมิชัยหนูขาเชิญค่ะ
มาสิคะ ไปยืนรออะไรล่ะคะคุณน้อง
มีขัดขืนขัดขืนไม่ยอมเข้าตู้
ขัดขืนอย่าขัดขืน
ไม่ใช่น้องเขาคิดว่าจะสิงเข้าไปในนี้นะครับ
เข้าไป
ไม่เคยมาไงคะประตูอยู่ข้างหลังใครจะรู้
ยืนตรงกลาง
กรรมการเลือกก่อนนะฮะ A หรือ B ครับ5-0
ตัดสินยากมากเสียงนี่เหมือนโทนเดียวกันเลยคุณปุยเสียงออกสำเนียงใส
ครับ
ออกมีลิเกนิดๆแต่น้องฝนนี่เสียงหนาหน่อยแต่ว่าเสียงคล้ายกันโทนเดียวกันถ้าน้องปุย10คะแนนน้องฝนก็ 9.9 เลยเฉียงกันนิดเดียวจริง
แต่คุณเลือกน้องปุยเพราะว่า
ต้องให้น้องปุยเพราะว่าเสียงสำเนียงลูกเอื้อนเหมือนลิเกมากกว่า
โอเคครับ
คุณปุยนั้นเสียงเขาแหลมและพุ่งเหมือนคุณแอนนะครับส่วนคุณฝนนั้นเสียงจะหนากว้างกว่าแต่จริงๆก็
อ๋อ ร้องดีทั้งคู่นะ
ที่ 50 เนี่ยผมว่าคะแนนย่อยนิดๆแพ้นิดเดียวนั้นเลยนะฮะ
ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เป็นคู่ที่เรียกว่าตัดสินใจยากมากๆเลยนะคะเงาเสียงของ
ครับ ปากอะครับลอยหน้าลอยตาอีกแล้ว พูดปกติก็ได้
เมื่อกี้ไม่ได้ขยับใบหน้าเลยนะ
เหรอครับ
ไม่ลอยหน้าลอยตาก็ด่าเรื่องเสียงพอไม่ด่าเรื่องเสียงก็ด่าเรื่องลอยหน้าลอยตาพี่จะเอาอะไรกับหนูเนี่ย
ไม่ตั้งแต่สำเนียงมันดัดจริตจริงๆนะ
อันนี้
พี่เคยพูดให้กำลังใจใครบ้างไหมคะตั้งแต่เกิดมานะคะพี่ดูคะ
ขอร้องอย่าว่าพี่ตั๊กเลยเพราะว่าจริงๆหนูเนี่ยเคารพพี่ตั๊กมากเหมือนรุ่นพี่เลยใช่พี่ตั๊กแต่หนูบอกว่าพี่เนี่ยดัดจริตจริงๆ
ทำไมฮะ เหรอโอ้ อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ
เห็นไหมเห็นไหม
แอนนี่ก็
นี่คนกลาง
ทั้งพี่ทั้งน้องเขาเคารพพี่บ้างไหมเห็นไหม
ทำไมเนี่ย นี่ดิฉันเกลียดพี่มาแล้วเนี่ยดิฉันต้องตามมาเกลียดน้องมันด้วย คืออยากจะบอกว่านะคะเงาเสียงของคุณแอนมิตรชัยบัญชาเนี่ยนะคะ
แอนมิตรชัยเฉย
เงาเสียงของคุณแอนมิตรชัยเนี่ยเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเสียงของพี่ชายเขาเนี่ย เอชยา
ครับ
หาได้ทั่วไป
อ๋อ
หาได้ทั่วไปค่ะเพราะ
เสียงเบสิกชยามิตรชัย
โอ้ใช่ใช่ดีนะเนี่ยน้องมารักษาหน้าไว้นะ เพราะว่าน้องร้องดีมากเพลงก็ดีเพลงหงทองเนี่ยที่
ใช่
เป็นเพลงที่ร้องยากมากบอกได้เลยนะคะเพราะมันเป็นทำนองไทยเดิมนะคะแล้วบางทีในเพลงเนี่ยต้องใช้ลมเยอะๆนะคะสองท่านเนี่ยเสียงเนี่ยไม่ห่างกันมากแต่ว่าที่พี่ให้ปุยชนะนิดเดียวเองค่ะน้องปุยเก็บรายละเอียดเพราะว่าลูกองลูกเอื้อนเพลงนี้ยากมาก ฝนอาจจะเอื้อนไม่ละเอียดเท่าน้องปุย ค่ะแล้วค่ะ
จบ
บริบูรณ์นะจบบริบูรณ์อวสานนะ ให้น้องปุยมีท่อนหนึ่ง เหมือนที่สุดท่อนที่ร้องบอกว่าโอ้เจ้าหงฟ้าเอ๋ยสวยงาม อย่าสิกลัวเลยมาแถวนี้นะฮะน้องปุยเป็นคนร้องคนแรกต่อจากน้องแอน
ใช่
ก็เลยสะกดพี่ทำให้พี่เนี่ยเชื่อว่าน้องปุยเหมือนน้องแอน ถ้าฝนร้องคนแรกพี่ก็จะเชื่อว่าฝนเนี่ยเหมือนแอน พี่ขอเถอะ
เขานั่งยกแล้ว
อย่างนี้คืออย่างนี้ปุยเสียงหวานเหมือนแล้วก็มีน้ำเสียงล่องเสียงในการร้องเนี่ยใกล้เคียงกับแอนมากไม่ได้เหมือนมากที่สุดนะแค่ใกล้เคียง
โอเคดีมากเอาคืนมา
จบแล้วเหรอ ถ้าน้องปุยร้องก่อน น้องปุยเสียงคล้ายๆนะครับแต่ก็ไม่เหมือนอย่างเต็มที่
แค่คล้าย
บางกว่านิดนึง แต่แก้วเสียงอ่ะกลมแล้วก็กังวาน คล้ายๆกันน้องฝนเสียงจะหนาแล้วก็อาจจะมีความกังวานน้อยกว่าแต่ที่ผมตัดสินเนี่ยเป็นเรื่องของพยางค์การเอื้อนการเอื้อนแบบลิเกกับการเอื้อนแบบที่น้องฝนเขาร้องเป็นหมอลำมาแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวิธีของปุยจึงเป็นวิธีที่ถูกต้องเพราะว่าเขาเป็นลิเกเหมือนกัน
แต่เหมือนน้องแอนกว่า
ครับผม
โอเคครับฝนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปล้างตัวทางด้านนี้
เชิญครับ
น้องปุยไปรอบสองค่ะเชิญ
มาดูคู่ที่สองครับ โอเค ดาวพูดถูก
สวัสดีครับ
ดาวพูดถูก
สวัสดีครับ
ดาวบอกว่าชอบคู่สอง
มาแล้วไอ้ดาว แจ่มเลยแจ่มเลยดาวเอ้ย ดาวเอ้ย เป็นไงดาว
พี่ดาวหนาวหรือเปล่าคะ
ฮะทำไมคะ
ฟันออกปากฟันออกปาก
โอ้ย
นี่ครับน้องเขาล้อเล่นน้องเขาล้อเล่น
ผมไหมครับพี่ดาวครับ
เมื่อกี้ตอนผมร้องลิเกใช้ได้ไหมครับ
ใคร
คนละเรื่อง
ผม
ถามผมเหรอหรือว่าถามน้องเขา
ถามพี่แอนผม
ครับ
แม่ดาวไม่เคยถูก
แวะมาบ้านฉันทำไมเนี่ย
ตอนเมื่อกี้เขาร้องลิเกใช้ได้ไหม
เพราะมาก
เพราะมาก
นี่จะขอตัวด้วยนะคะจะขอไปรับเชิญที่คณะหน่อย
อ๋อขอตัวเขา
ยังเรียนอยู่
ฮะ
ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่
ไม่ใช่คณะ
เขาไม่ได้ว่ายังเรียนอยู่คณะอะไรคณะลิเกเขามีคณะลิเกอยู่
อ๋อครับ
แต่คุณยังไม่ได้ตอบคำถามผมสองคนที่ใช้ได้ไหม
แหม
แหมถึงกับ
แหม
ครับผม
ครับ มาใครมาใครวันนี้มาใคร
จริงๆคู่แรกกับคู่หลังเนี่ย
มากับใคร
คือพี่กิ๊กหมายความว่ามากับใคร วันเนี้ย
ถามดาวต้องอย่าไปถามตรง
ๆถามว่าคุณดาวครับ วันนี้คุณมากับใครครับ
ๆวันนี้กินข้าวมายังวันนี้กินข้าวมายัง
สวัสดีครับพี่ยมพูสวัสดีครับพี่ยมพู
สวัสดีครับมากับพี่ใช่ไหม
ตอนนี้คาอยู่3คำถามแล้วพี่ใช้ได้ไหม
คู่นี้ใช้ได้ไหม
จะไปกับเขาไหมแล้วก็มากับใคร
ใจเย็น
4คำถาม
ไม่ใช่คำตอบ
เอาทีละใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับผม
คู่นี้ใช้ได้ไหม
ทีละอันทีละอัน
จากสายตาครับ
ขอบใจเลยดาว
คู่นี้เป็นไง
สวยไหม
ถามว่าสวยไหมผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ เพราะว่า ตาผมเสียแล้วแหละตาผมเสียแล้วแหละ
แหมนี่ลีลาจริง
ๆถ้าเปรียบเป็นเกี่ยวกับความเร็วเขาก็โบกินี่เลยครับ
ลัมโบกินี่ลัมโบกินี่ใช่ไหม
ตกลำด้วย
ลัมโบกินี่
รถซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินี่
อันนี้ก็
อันนี้ลัมโบกินี่อันนี้อะไร
สายแปดสายแปด
น้องหันมาถามสายแปดแล้วครับพี่รถเมล์ลูก
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่
อันนั้นแพงแต่ว่าไปได้น้อย
แพงแต่ไปได้น้อยอ๋อ
อันนี้ไปได้เยอะ
นี่แพงแต่ไปได้น้อยรถเมล์สายแปดถูกแต่ไปได้เยอะใช่ป่ะ
ถูกแต่ว่ามีหลายสาย
ถูก
เอาอีกแล้ว
ถูกแต่มีหลายสาย เชื่อพี่อย่าชวนไปที่คณะเชื่อพี่เดี๋ยวจะวุ่นวายกันหมดเชื่อพี่ไหม
โอเคโอเค
โอเคมาคู่นี้น้องเหมียวทำอะไรที่ไหนครับเนี่ย
เสริมสวยค่ะ
เสริมสวยทำผมหรือว่าแต่งหน้าหรือว่าอะไร
ก็ทำผมแต่งหน้าด้วย
ทำผมแต่งหน้าด้วยแล้วแต่ใครจะจ้าง
แล้วแต่
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้26แล้วเหรอ
พี่จะไว้ทำไมเยอะ
รู้ทำไมเหมือนกันรู้ทำไมเหมือนกัน
เสริมสวยที่ไหนครับ
โคราชค่ะ
ซอยทุกอย่าง
สะเซ็ตอะไรทุกอย่างเลยค่ะ
ต้องถามง่ายๆเลย
ค่ะ
มีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ
แม่
ไม่มีค่ะ
รอคนคอสั้นๆอยู่ค่ะ
พี่เพิ่งเป็นเหรอ
เฮ้ยพี่เป็นนานแล้ว
อ๋อพี่เป็นอย่างนี้ปกติ
เวลาพี่ทำรายการพี่ยื่นหัวพี่ยื่นหัวมา
ปกติเป็นคนคอสั้น
คนไม่ใช่ลูกเต่า ร้านหนูชื่ออะไรหนูเป็นเจ้าของร้านไหมหรือว่าน้องเหมียว
เปล่าค่ะทำกับพี่สาวค่ะ
ทำกับพี่สาวเหรอ
พัดบิวตี้นะคะ
เปิดกี่โมงคะ
2 โมงก็เปิดแล้ว
2 โมงเปิดแล้วปิดกี่โมงคะ
2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่มว่างสิ เสียดาย3 ทุ่มพี่ไม่ว่างเมียพี่กลับบ้านแล้วค่ะ เสียดายจริงเลย
จะไม่สับผม
เจ้าหัวที่คุกขี้ดินไป ทั้งวันเลย อะไรครับน้องเบิร์ตอะไรครับน้องเบิร์ตคะ มาดูอะไรพี่คะทำไมหนูจะดูอะไรลูกทำอะไรที่ไหนคะ
เป็นนักเรียนค่ะ
อ๋อยัง
เรียนหนังสืออยู่เหรอชั้นอะไรชั้นอะไร
ม.6 ค่ะ
ไม่ชั้นบนชั้นล่างคะชั้นบน
ชั้น 4ค่ะ
ชั้น 4เนาะ หนูเป็นนักร้องประกวดไหม
ก็ร้องของพี่เขาเนี่ยแหละ
เป็นประจำ
เป็นประจำ
อ๋อชอบเพลงอะไรมาก
ที่หนูร้องบ่อยนะน่าเป็นหงฟ้าแต่ที่หนูชอบคือหล่อไม่บริสุทธิ์ค่ะ
โอเคได้ร้องเพลงนี้พอดี
หนูร้องบ่อยไหม
ร้องบ่อยเลยค่ะ
ร้องว่าอะไรคะร้องว่าอะไรคะ
ร้องเพลงอะไรสิ
ร้องเพลงอะไร
บอกไว้ก่อนเลยถ้าโดนแป้งก็ไม่เสียใจค่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ได้มาเจอฮีโร่ในดวงใจของพ่อ
ฮีโร่ในดวงใจพ่อ
พี่สมรักคำสิงค่ะพี่สมรักคำสิงค่ะ
เขาชื่อสมจิตจงจอบ้าไม่ใช่สมรักคำสิงนี่สมจิต
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันอ๋อ
อยู่ในเมืองเหรอครับ
อยู่ในเมืองจ้ะ
อ๋อโคราชคุณโคราชหน้าตาดีหมดนะส่วนใหญ่
เหรอเสียดายคุณไม่ใช่คนโคราชคุณคนบุรีรัมย์
ใช่ใช่ บ้านเดียวกับเมียผม
อ๋อ
บ้านเดียวภรรยาผม
เมียเขาสวยนะเมียเขาสวย ฟังตัวอย่างฟังตัวอย่าง
หล่อไม่บริสุทธิ์ครับน้องแอน มีทั้งแบบหวานมีทั้งแบบ
ดีมากเลยนะเสียงเขาเต็มเลยนะน้องแอน
ได้หลายแบบ
พบเลยครับหล่อไม่บริสุทธิ์ใช่ โอ้โหกรรมการเรามองดู เขาร้องกัน
ใครเสียงเหมือน
เครียดจังเลยกรรมการเลือกนะฮะเงาเสียงแอนมิตรชัยนะครับคนไหนจะได้เข้านะฮะเอ หรือบีครับ
เอาละเว้ยเดี๋ยวค่ะใจเย็นใจเย็น
จริงๆแล้วเสียงทั้งคู่บอกเลยว่าไม่เหมือนคุณแอนนะเสียงแต่ว่าชอบลีลาการเต้นเพลงเร็วเพลงสนุกก็เต้นสวยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกครับว่าเป็นช่างเสริมสวยที่ร้องเพลงได้เพราะต่อไปไปเปลี่ยนชื่อร้านใหม่ครับรับรองว่าคนจะเข้าเยอะกว่านี้
ร้านเดิมชื่ออะไร
พัด
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยชื่อร้านนโม
นโมทำไมฮะ
ครับ นโมตัสสะนโมตัสสะครับ นะ
พี่แอดเลือกเบอร์
เสียงของน้องเหมียวดูจะเบาไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเต้นมากแล้วก็คุมเสียงไม่ได้
เป็นได้เป็น
น้องเบิร์ดนี่เต้นพอดีแล้วคุมเสียงได้
ถ้าพูดถึงด้านความเหมือนในเรื่องของเงาเสียงเนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดียนก็เลยต้องตัดสินจากคุณภาพการร้องก็แล้วกันการขับร้องของน้องเบิร์ดเนี่ยนะคะคือน้องเบิร์ดออกเสียงออกมาได้ดีมากๆเลยออกเสียงได้ถูกต้องด้วยส่วนน้องเหมียวนะคะลีลาก็แพรวๆนะคะไม่แพ้กันเลยถ้าเกิดดูน้องเหมียวในด้านความเพลิดเพลินก็ถือว่าได้น้องเหมียวคะพี่แนะนำเลยนะคะถ้ามีประกวดเงาเสียงไฮอภพรเนี่ยพี่เรียนเชิญหนูมาเลย
เฮ้ยอภพรนะอภพรหนูก็ได้
นะการลงการล่อนอะไรของหนูเนี่ยดี
การเต้น
พี่ให้น้องเมียวนะ เพราะว่าชาวนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าอยากจะให้แรงตายว่าฟังไม่เข้าใจ พี่บอกว่าน้องเมียวนี่เหมือนยังแรงนี่ลีลาการพิมพ์นี่เหมือนน้องแรง
นี่คุณนี่ ผมถามจริงคุณมาจากมอตมะหรืออะไร
น้องเหมียวลีลานี่ดีมากเลย ถามจริง ๆ ว่าน้องเหมียวนี่มีอาชีพนักร้องรับจ้างด้วยหรือเปล่า
ร้องเพลงด้วยเปล่า
ก็รับบ้างค่ะ
รับบ้าง
แต่ว่าหลักๆก็เสริมสวย
หลักๆคือเสริมสวย
คือลีลาการร้องการเต้นเนี่ยคือมืออาชีพเลยนะน่าดูน่ามองมากๆ เสียงการร้องยังเบาไป หนูต้องฝึกร้องเยอะๆ เสียงจะได้แข็งแรงกว่านี้ ส่วนน้องเบิร์ดนี่การร้อง
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วแต่ว่าเสียงก็ยังไม่ค่อยเหมือนพี่เลยไม่ได้ยกให้นะครับ
ไม่น่าแปลกใจครับพี่เพราะว่าจะหาเสียงเหมือนน้อง แอนนี่ ไม่ง่าย
เสียงเขาเอกลักษณ์นะ
ครับถ้าเหมือนนี่ป่านนี้ ก็ต้องไปเป็นนักร้องแล้วใช่ไหมฮะเพราะงั้นก็เลยหาเสียงที่เหมือนจริงๆยากก็เลยต้องมาดูว่าเอาคุณภาพเสียงแล้วกันผมว่าน้องเบิร์ตเนี่ยคุณภาพเสียงจะแข็งแรงกว่าส่วนน้องเหมียวเสียงจะบางๆแกว่งๆหน่อย อันนี้ ยังไม่เหมือนแต่เลือกจากคุณภาพเสียงเลือกน้องเบิร์ตครับ
ขอบคุณครับโอเค น้องเหมียวเดี๋ยวเชิญไปล้างตัวทางด้านนู้นก่อนนะครับ
น้องเบิร์ตรออยู่นี่ครับ
น้องปุ้ยเชิญค่ะ
ตอนนี้คู่ชิงเงาเสียงพร้อมแล้วนะครับน้องเบิร์ตกับน้องปุย
ตอนนี้จะให้ร้องเพลงเดิมนี่แหละ
แต่สลับกัน
สลับกัน
คนหนึ่งได้ร้องช้าก็ได้ร้องเร็ว
โอเคอันนี้ให้พี่แอนตัดสินนะฮะว่าคนไหนพี่แอนพอใจก็เลือกคนนั้นแต่ที่สำคัญนอกจากได้หนึ่งไลค์จากพี่แอนแล้วคนนั้นจะได้ร้องเพลงคู่พี่แอนตอนท้ายด้วยโชว์พิเศษเป็นความฝันของน้องๆเขาเลยนะ
แล้วดาวอะคะ
ดาวไม่ต้องครับดาวเดี๋ยวกลับบ้านครับ
เอา
เดี๋ยวแอนจะร้องกับดาวเหรอ แอน
ยังติดใจอยู่เลยอ่ะ
ยังติดใจเหรออยาก
จะขอกลับบ้านหน่อยได้ไหมพี่ แต่วันนี้ไม่เอาอะไรเลยนะพี่มารายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงแอนไม่เอาอะไรเลยแอนขอให้เขาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ้โห
ขอเลยเหรอ
ใช่
เอาละเว้ย
เอาเลยพี่
มาพี่สิขึ้นมานี่สิ
เอาเพลงอะไรก็ได้พี่เอาที่ชอบที่ชอบเอาที่ชอบที่ชอบอ่ะ เพลงอะไรก็ได้
เฮ้ยพูดเหมือน
เพลงที่ชอบที่ชอบนี่ออกแนวเหมือนจะไปสู่ที่ชอบที่ชอบไงเลยนะ
โอ้เยอะมาก
ก็
บอกแล้วอย่าเอามันขึ้นมา
เพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้ที่อยากร้องให้แอนฟัง
อยากร้องเพลงอะไรให้แอนฟัง
มีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอก จึงมายืนทำซึ้งลอยอย่างกับในหนัง
ไม่เอาคุณร้องเพลงของศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่สิครับ
ยังอยู่พี่ เพลงไอ้ตั๊ก
เอาเพลงตั๊กเหรอ โทษทีพี่นึกว่าเพลงของใครตายไปแล้ว
เอาเพลงพี่หมูอะค่ะเพลงพี่
หมู
อยากฟังเพลงพี่หมู
พี่หมู
ครับจัดให้เอาสนุกสนานเลยครับ
โอเคไหมโอเคไหมระดับแชมป์แล้วนะ
นี่แชมป์นะนี่แชมป์เงาเสียงนะ
อึ้งมากเลยค่ะพี่
ทึ่งใช่ไหม
ผู้ช่วยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
ไม่ได้กับข้าว
อ้าวสั่งอุ้มแล้ว รู้นะ ไอ้นี่คนเดียวนะพี่ไอ้นี่คนเดียวนะแล้วไม่เกี่ยวนะเว้ย
พี่มาเอาผมไปพี่มาเอาผมไป
ขอบคุณครับคุณดาว
แต่เขายังคงรักษาคุณภาพ
สักวัน เราจะหาว่าจะมีใครมาปราบดาวได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวฟังคู่นี้น้องแอนเลือกคนหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ
โอเค
มาฟังครับหงฟ้าจากน้องเบิร์ดครับ อยู่ที่คุณแอนแล้วนะฮะตอนนี้ว่าจะเป็นใคร
ให้เวลาคิดสักครู่นะโอเคครับน้องปุยเข้าตู้ไปน้องเบิร์ดเข้าตู้ไปเชิญมาดูฮะว่าน้องแอนมิตรชัยของเรานะครับจะพอใจฝั่งไหนนะครับ A หรือ B ครับ A หรือ B
เดี๋ยวมาฟังวิเคราะห์วิจารณ์จากน้องแอนว่าเป็นยังไง
เสียงของน้องเบิร์ดก่อนน้องเบิร์ดเป็นยังไง
ต้องบอกว่าเสียงน้องเบิร์ดเนี่ยก็ยังไม่เหมือนเสียงของแอนแต่เวลาร้องเพลงเร็วเขาก็เต้นท่าทางก็น่ารักดี
น่ารักดีนะ
ใช่ค่ะแต่เวลาที่ร้องเพลงหงฟ้าเนี่ยเขาจะยังไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ คือเวลาที่เอื้อนนะคะเอื้อนได้เอื้อนเพราะเอื้อนดีแต่ไปเน้นการเอื้อนไปนิดนึง มันก็เลยทำให้มันร่วนไปนิดนึง
ฝั่งนู้นล่ะคะ
คนนี้จะร้องค่อนข้างเหมือน แล้วถ้าดูโดยรวมก็คือว่าร้องเพลงเหมือนเลยจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วแสดงว่าดูบ่อยใช่ไหม
ดูบ่อย
ทั้งน้ำเสียงการเอื้อนการอะไรมันเหมือนออกมาโดยธรรมชาติเหมือนร้องบ่อยอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ชัดเจน
มีอะไรจะพูดกับพี่เขาไหม
ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่วันนี้ให้หนูได้เป็นเงาเสียงก็
ยินดีค่ะ
สมใจกับคนที่บ้านค่ะย่าชอบรายการนี้ด้วยแล้วพอหนูได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วถ้าทำได้เขาก็จะดีใจกับเรามากๆเลย
โอเควันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณคุณแอนไว้ตรงนี้เลย
ขอบคุณไว้ตรงนี้เลยขอบพระคุณครับมาร่วมรายการ
เดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงในช่วงท้ายไปนะครับเป็นน้องแอนร้องกับน้องปุย
น้องปุยนะนางเอกลิเกสองรุ่นมาร้องด้วยกันวันนี้นะ